อีกหนึ่งคนค่ะจากสุพรรณบุรีค่ะอำเภออะไรคะพี่ปุ้ม
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองวันนี้เรียนวิชาอะไรไปบ้างคะ
สปาผมค่ะ แล้วก็มีนวดหน้านวดตัวค่ะ
เวียดนามสไตล์เวียดนาม
ค่ะ สปาผมสไตล์เวียดนามค่ะ
เปิดที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีทำได้นะ
ได้
รับลูกค้าได้สบายไหมคะวันนี้ได้ลองทำด้วย
สบายค่ะ
บอกความรู้สึกหลังตอนที่ทำหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกโล่งสบายค่ะ แล้วก็ผ่อนคลายค่ะ
พี่ปุ้มเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ปุ้มเนี่ยฝีมือดีมากๆขนาดไม่มีประสบการณ์นะคะเคยขายของค้าขายมาก่อนตอนนี้เบนเข็มมาจับธุรกิจเกี่ยวกับความงามค่ะ
ใครที่อยากผมสวยด้วยนะคะ หน้าสวยด้วย แล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะคะ เชิญที่ร้านพี่ปุ้มได้ยินดีต้อนรับค่ะ สอนดีมากค่ะ ให้คำอธิบายดีมากค่ะวางแผนแต่งร้านให้ด้วยค่ะ แนะนำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านค่ะ
หาซื้ออุปกรณ์ตามอาจารย์ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างค่ะ
อาจารย์ลองมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ปึ๊บคุณลูกทั้งสองคนเป็นไงคะเป็นหุ่นให้คุณแม่ด้วยเป็นไงสบายไหม
สบายครับนั่งรถเสร็จ
ภูมิใจไหมแม่ทำได้
ครับ
แม่เก่งมากนะแม่เก่งมากเลยนะคะสองท่านนี้ก็จะอยู่ในร้านด้วยช่วยแม่บริหารกันนะคะ <laughs> ยินดีด้วยนะคะ